อ่ำคนเดินป่านี่
ว้าเฮ้ย ถูกคนแล้วเว้ย
พานเขานำไปเขาตัดมาให้มั่งแล้วกู
ไม่เคยเดินขาโป่งแน่เลย แต่ถึงแล้วเนี่ย หอยชนิดหนึ่งที่สามารถทานได้
ประเทศไทยอ่ะมีต้นไม้ใหญ่ที่สุดในโลก
แล้วนะครับผมร้อนนะครู แล้วนะ
ร้อน
เขาหัวหมวกครับ
เขาหัวหมวกอีกไกลไหม
อีกประมาณ
เนี่ยดู
400-500 เมตร
ท่อนนี้ก็ต่อไป พี่ระวังนะตรงนี้มันชันนะพี่นะพี่ระวัง ผมมองว่าตัวเนี้ยคือเหมือนกับเป็นตัวคล้ายๆกับวัวเป็นวัวหรือเป็นกระทิงอ่ะ
ผมว่ามันตั้งอยู่เป็นเหมือนจุดๆอ่ะจุดนี้หนึ่งแล้วก็จุดนั้นค้ำจุดหนึ่ง
ใช่ไหม
ประมาณ 3-4 จุดนะครับแล้วก็มีหินข้างบนเนี่ย
มาถ่วงไว้